สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวขออนุญาตถอดแมสก่อนนะคะคุณผู้ชม พบกับรายการที่ไหนไม่มีที่นี่สมุทรปราการค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะกิ๊กก็ยังอยู่กันที่ตลาดปากน้ำนะคะ บอกแล้วค่ะว่าที่ตลาดปากน้ำแห่งนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นของกินอะไรอุดมสมบูรณ์แล้วก็อร่อยมากนะคะ เห็นได้จากหุ่นของพิธีกรนะคะ <laughs> ว่า อาหารปากน้ำแห่งนี้มีความอร่อยมากน้อยแค่ไหนค่ะ และในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่ร้านลิ้มดำรงนะคะ ซึ่งเป็นร้านเก่าแก่มากๆนะคะ ในพื้นที่ของตลาดปากน้ำแห่งนี้นะคะ คุณผู้ชม เพราะว่าเขาขึ้นชื่อมากค่ะในเรื่องของขนมใบจากนะคะ แต่ในวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมค่ะไม่ได้พาคุณผู้ชมมาลิ้มรสขนมใบจากที่ตลาดไอ้ที่ร้านลิ้มดำรงแห่งนี้นะคะ เพราะว่านอกจากขนมใบจากแล้วค่ะ ที่นี่เขายังมีขึ้นชื่ออีกหนึ่งอย่างคือข้าวเหนียวมูนค่ะเดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของร้านด้านในกันนะคะ ว่าที่นี่นะคะเขามีวิธีการทำข้าวเหนียวมูนยังไง มีเคล็ดลับยังไงถึงได้มีความอร่อยมากมายค่ะ เดี๋ยวเราไปคุยกันค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้นะคะกิ๊กก็มาอยู่กับคุณแม่จริน นะคะ ซึ่งเป็นผู้ที่อยู่กับร้านลิ้มดำรงตั้งแต่แรกเลยใช่ไหมคะคุณแม่คุณแม่เป็นเจ้าของร้านด้วยไหมคะ ค่ะ คุณแม่คะทราบว่านอกจากขนมใบจากแล้วที่ร้านลิ้มดำรงแห่งนี้เนี่ยมีข้าวเหนียวมูนที่อร่อยมาก
จ้ะ
ค่ะอยากให้คุณแม่อธิบายนิดนึงค่ะว่าข้าวเหนียวมูนที่นี่มีเคล็ดลับความอร่อยยังไงบ้างคะอธิบายสักนิดนึงละกันค่ะ
คือเราก็ทำให้หวานมัน
อืม
นะ
ค่ะ
นิ่มนวล ก็อร่อย
ค่ะตั้งเราทำกันตั้งแต่กี่โมงอะคะคุณแม่คะ
แต่วันนี้ทำทีสี่
อืมวันหนึ่งนี่ทำประมาณกี่กิโลคะคุณแม่
แต่ ก็ประมาณ สามสิบกิโล
โอ้ขายหมดทุกวันด้วย
จ้ะเราจะขายวันต่อวัน
อ๋อสามสิบกิโลแต่ขายหมดทุกวันคุณผู้ชมคิดดูเอาเองค่ะว่า
จ้ะ
ข้าวเหนียวมูนร้านนี้มีความอร่อยมากน้อยแค่ไหนไม่ได้มีแค่สีขาวนะคะคุณคุณแม่คะขออนุญาตให้กล้องดูนิดนึง
อ๋อจ้ะ
นี่มีสีหลากหลายสีแล้วคุณแม่อธิบายหน่อยว่าสีนี้ผสมอะไรบ้างคะ
สีสีแดงคือบีทรูทนะคะบีทรูทค่ะบีทรูทสีน้ำเงินก็ทำดอกอัญชัน
บีทรูทค่ะ อ่า
สีขาวก็ธรรมดา
ค่ะ
สีเขียวนั่นก็ใบเตย
ค่ะก็เป็นส่วนผสมของธรรมชาติแท้ๆด้วย
จ้ะจ้ะ
คุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมต้องการที่จะลิ้มชิมรสข้าวเหนียวมูนนี่นะคะ หลากหลายสีอย่างนี้นะคะรับรองว่าอร่อยแน่นอนค่ะที่ร้านลิ้มดำรงแห่งนี้คุณผู้ชมสามารถมาได้ให้คุณแม่จรีนอธิบายนิดนึงว่าร้านตั้งอยู่ตรงไหนของตลาดปากน้ำ
อ๋อนี่อยู่ตรงข้ามตลาดวิบูลย์ศรีนะฮะ
ค่ะ
ตรงท่าเรือตรงข้ามท่าเรือข้ามฟากฝั่งฝั่งเจดีย์ตรงข้ามนะคะ
อืม ค่ะ
อยู่กลางตลาด
ก็อย่าลืมนะคะมาเลือกชมข้าวเหนียวมูนที่ร้านแห่งนี้ได้นะคะคุณผู้ชมรับรองค่ะเพราะว่าร้านแห่งนี้นะคะเปิดมาถึงหนึ่ ร้อยยี่สิบเอ็ด ปีแล้วถ้านับถึงปีนี้นะคะเพราะว่า
ค่ะค่ะค่ะ
หนึ่งร้อยสิบเก้า ปีเมื่อสองปีที่แล้ว
จ้าจ้า
หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ปีค่ะคุณผู้ชมรับรองเลยค่ะว่าที่นี่ของอร่อยแล้วก็ได้คุณภาพแล้วก็สะอาดปลอดภัยจริงๆค่ะขอบคุณคุณแม่มากนะคะที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับการทำข้าวเหนียวมูนวันนี้คร่าวๆให้กับทางรายการเราได้รับชมแล้วก็รับรู้กันนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ จ้าจ้า นี่รายการอะไรคะ
ที่ไหนไม่มีที่นี่สมุทรปราการค่ะคุณแม่
จ้าจ้าจ้า
ค่ะแล้ววันนี้นะคะคุณผู้ชมอย่าลืมค่ะคุณผู้ชมค่ะตลาดปากน้ำแห่งนี้ยังมีอะไรหลายๆอย่างให้คุณผู้ชมได้มาเลือกชมเลือกซื้อแล้วก็เลือกชิมกันได้อยู่นะคะสำหรับครั้งต่อไปค่ะรายการที่ไหนไม่มีที่นี่สมุทรปราการนะคะจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนของจังหวัดสมุทรปราการมาติดตามรับชมกันนะคะและในวันนี้ค่ะดิฉันพร้อมด้วยทีมงานก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ